สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องออกจากป้าน้องใหม่ค่ะสิพาพี่น้องเนาะค่ะอีแรกว่าสิไปเบิ่งน้องใหม่เพิ่นลงไปแล้วค่ะก็เลยบ่ลงไปพาพี่น้องรอไปน้ำนี่ก็นะค่ะยังบ่เคยมาจากเทือนะค่ะป้าเห็ดเนาะเธอเนาะ
แม่น
ป้าอยู่ขาบนป้าเห็ดแต่ว่าก็ออกอยู่พี่น้องนี่เด้ค่ะเบิ่ง เด้ก็สิทายพี่น้องเบิ่งน่ะ ดีกว่าสิบ่ทายจ้ะเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาเลาะไปเลาะไปเฮาได้เห็ดอีกเพิ่มอีกนะเห็นบ่ งามนี่ เสริมว่าพาพี่น้องมาอันหาเห็ดต่อดีกว่า แล้วค่อยจะขึ้นเมือได้มาละค่อยบ่เสียเวลาค่ะ มองถึงอดบ่ได้น้ำเด้อพี่น้อง คันเห็นมองได้ไม่โกกยุค้าเสริมก็อดบ่ไหวแต่แม่หูดำก็ต้องเลาะ เด้เห็นบ่งามงาม นี่ดอกเสียก้อยกินแซ่บหลายเนาะเธอเนาะ ก้อยกินแซ่บแซ่บ สี่ดอกตัวนี้ ไม่หน่อยๆตัวนี้ค่ะ สี่ดอก พวกสิเพิ่นจะดอกเห็ดบ่ใหญ่ปะวะเพิ่นค้าหญ้า อ่ะแหกมานแล้วตามานเฮา แหกมานสวยๆแล้วค่ะไปเลาะต่อค่ะ
ดอกเห็ดไง
โอ้นะ
ได้เยี่ยม
เน่าต้องหลายเถอะคนออกด้วยหูไปจะเห็นเนาะ พี่น้องดอกเห็ดยักษ์ค่ะ โอ้ อืม
นี่ดอกนึงตีนดอกน้อย
รู้ป่ะเนี่ยพี่น้อง มันมาอีกแล้วค่ะมันมาอีกแล้วค่ะ หนึ่งดอก สองดอกมึงรู้ป่ะเนี่ยค่ะปุ่นนะ นุ่มๆดิเนี่ยเธอ
ไป
มึงค่ะปุ่นนะ งามงามมึงดูค่ะ อืม
ดีดี
มันก็อยากออก
น้ำบกในจากมันเนาะ
ดูค่ะงามเนี่ย
นี่ดีดีแฮะ
ดีดีโอ้ทำไมเปื่อยแล้ววะ
อืม
อย่างเสียไม่ต้องอันนั้นเลยเนี่ยไปอันลวกไปเสีย งามไปนี่เนี่ยค่ะ ไปลวกแล้วงามเนี่ย อืม เห็นแล้วค่ะ เพิ่นหญ้าหลายเนาะเธอเนาะ
อะไรต้องพยายามพี่ครับ
หญ้าหลายต้องพยายามพี่ นี่ค่ะ คุณอ่ะ
อืมดอกงามอยู่
อืม เกือบเท่า เนี่ย
คืออีกสามดอก
สามดอก พี่เอาน้ำยาด้วยค่ะ อืมงามอยู่ แห้งแน่ก็ดีนี่ไปต้มก็งาม หืม เอาดอกดอกนี่ เห็นบ่เฮ้ย
อืม สามดอกต้น
เดี๋ยวค่ะ งาม สองสามคนดอกน้อยข้างหน้าอีก อืม อืม ที่เพิ่งแบบนี้ละ อืม ค่ะ
นี่พี่น้องดอกนึง
อืม แล้ว โอ้เพิ่นหญ้าหนาเนาะ
นานนะ
หญ้าเพิ่นหนาเฮากะโอ้พุ่นน่ะ โอ
โอ้เดี๋ยวเถอะ
้
ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่คุณ
อืม อืมมานี่ละ
เอา เอาโอ้พี่ครับใหญ่ยาวเลย
<laughs> พี่น้องเพิ่นว่าอยู่ค่ะถ้าข่อยเป็นสาวเสริมข่อยก็สิหลงเต้นคือเรานั่นล่ะว่าซั่น ผสมหลงเต้นอีหลีเด้ค่ะพุ่นน่ะ ดูมาออกอยู่เปีย อืม หนึ่งดอก พุ่นน่ะยาวไปเยอะตัวน่ะเด้
อืมเดี๋ยว
โชคดีเฮาอีกละ สองดอก
อืมเอาชิมก็มีคุณคุณเป้
เนาะ สามดอก บางอันเพิ่นแก่แล้วเพิ่นบ่ถืกแดดเพิ่นก็เน่าเพิ่นเพิ่นถืกแดดเพิ่นก็แห้ง
เรือหยอกนึง
แห้งนี่สิดี
ใหญ่ยาวมาเลยครับเป็นแถวมาเลย
เนาะ
พี่ปลามันโอเค
เห็นไหม
อืม
พี่ พี่น้องเห็นบ้างพุ่นน่ะอืมเห็นน้ำกันค่ะ โอ้โหโหดอกมันคือใหญ่แท้
ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ
อืม
พุ่นใหญ่ยาวไปเยอะ
นะ เดี๋ยว อืม ดูพี่น้อง
สองดอกเด้อดอก
สองดอกโอ้ใหญ่แท้ เอ๊ะ มา เป็นดอกนิดหน่อยเด้อค่ะ โอ้ได้เก่งใหญ่หนึ่งคนละ ได้เก่งใหญ่หนึ่งตีแต่ละมือ
อย่างนี้จริง
ที่จริงอยากก็เอาไป ขายเมิดปะเนี่ย
มีแกงใหญ่ตลอด
ยามมันสิว่าได้เก่งไงหนึ่งเยอะ ยามได้เทแล้วไปขายเมิดคือเก่า ได้หลายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเขาก็หลงขายบ่ได้ ไปค่ะตามมาเรื่อยๆค่ะมีไปยังสิล่ะ
ไป
ดอกนมดอกน้อยว้ายนี่เด้
อืม
เด้ อืม เออ นี่เห็นปะจังสิพอดีนี่นะนักเนี่ย
พี่
โอ้
อืม
นี่ดู ปุ่นเน่าทิมกันหลาย อืม ยังกีบเอาเดี๋ยวมันมีแมงอันนี้อย่างก็ แมงงอดหรือว่าขี้เข็บเป็นรักอาศัยอยู่ในนี่
ไปครับพี่
นี่ต่อไปสิเอา
โอ้อยู่นี่เถอะ
พี่น้องมึงดูค่ะปุ่นน่ะเฮีย
โอ้หลายอยู่ดิ
โอ้ยเสียดายนี่เนาะโอ้ย ดูถือปุ่นน่ะ
โอ้บ่เนาบ่เนาได้ได้ได้
น้ำบ่ทัน น้ำบ่ทันพี่น้อง
พุ่น
โอ้ย
เห็ดบ่ดิน่ะ
ตกใจหมด เห็ดหมดที่นี่ หนึ่ง สอง เอาอันนี้ดอกไปใส่ อืมอืมเป็นดอกง่ายนี่ละเนาะปุ่นนะตัดกันนะค่ะอืมเปเป็ดพี่น้องเปเป็ดเปเป็ดอืมดอกนี้ได้อยู่ดิน่ะแข็ง
ไปพี่น้อง
เอาเลย
เบิ่งเห็ดทองครับ ดอกนี้ไง
ดอกใหญ่ๆ
บุเดียวเต็มตา
พุดเดียวกับเต็มกับตาเนาะ
เขาก็ชิมไปทางอื่นเนาะทางนี้มาใหม่ครับทางเลาะใหม่
ปุ่นนะพี่น้อง ทางนี้มาใหม่ค่ะเห็นตะโกกยกขากันดิ้ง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 หมาหมาไก่ปุดปัดปุดปัดตะละเทือนน่ะเหลือใจเจ้าของอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
คือเว้ากันอยู่นี่ว่าคือว่าซองจากเทือเยอะหนึ่งเนาะเธอเนาะ คือพากันไก่คือว่าซองซะได้เนี่ยเว้ากันเจ้าของอยู่
ไปครับพี่น้อง
รู้ปุ่นนะเห็ดเท้าน่ะพี่น้อง เด้ แป๊บเดียวเรียกขึ้นดอกไง
ไปครับ เลาะปีเรื่อยๆครับพี่น้อง
<laughs> ตามที่กบเนาะเธอเนาะ โอ้ย นึกว่าไม่เห็ดเด้เด้
อืมเจ๊
เขาลุ่มๆแต่ค่ะ
ไปครับดอกเป็นสีเถอะ
หืม เพิ่นเตรียมตัวเท่าเด้ สีนี่แต่ว่าเพิ่นยังบ่เท่าโอ้ยบ่แม่นเห็ดบ่น่ะเธอ
อยู่ไส
พุ่นน่ะ
ไปครับ
อืมเมาถิ่มเปเป็ดใส่เบิ่งดูพุ่นน่ะ ก็สุดใดบูล่ะ มีคนมาแน่นอนแน่นอนเธอเนาะ อืมเสียดายเด้นุ่มๆมันเนี่ย
อืม ดีดี
ดูพี่น้อง มันโศกดีตอนนี้ยังมาทัน อืม มาเถอะก็ตามให้นี่เถอะพุ่นน่ะ หลับมาบ่ทันพี่น้อง ใจเจ้าของนี่คือบ่ซ่องจิกเทือสั่น เดี๋ยวใจเจ้าของ ดูพี่น้อง โอ้ มันขาเพิ่นดูเถอะ มันขาเพิ่นซอยเนี่ย พี่น้อง ดูขาเพิ่นนะ
ไปครับพุ่นเตรียมตาครับ
เต็มกระตาละดอกใหญ่นะ
พีปุ๊บอ่าดี
พี่น้องเห็นเห็ดปะค่ะ ออกห่างแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะ
แม่นครับไป
งามแบบโอ้พุ่นน่ะอยู่ใต้น่ะอยู่ใต้อันนี้ อยู่ใต้น้ำพุ่นน่ะ หนึ่ง สอง สาม พี่ไว้ก่อน
อุ้ย
บ้านะ
พุ่นน่ะโอ้ดอกงี้
พี่น้อง เจ็บนะ พ่องูพอดี โอ้ย พอดีพ่องูพอดีมัน
งูอีกแล้วว่ะ
น้อย เจอตั้งงูดีดีชีวิตสุดๆพุ่นนะ
อืม
ดูค่ะพุ่นนะ
อืมงามจัง
งามงาม
ไปครับนี่
นี่พี่น้อง ออกแล้วเนาะ
อืมไงอยู่
ดอกงามอยู่ดิเนี่ยมันเป็นออกแถบๆนะ
อืม
ตะปุอยู่ค่ะ
เลาะครับพี่น้อง ย่างตั้งไกลครับพี่น้อง
ย่างตรงไกลอะคูนี่เห็ดบ่ออกค่ะสู่คูนั่นบ่ได้นอนน่ะ
แม่
เป็นซุ่มๆสั่นเด้อค่ะออกเนาะ คูนั่นออกคูนี่เนี่ยบ่ออกค่ะ
พูนครับ ไปครับเลาะไปอยู่
พี่น้อง เลาะต่อค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ้งโคกเก้า เพราะว่ามื้อนั้นมันเกลือน้อยๆอยู่เดี๋ยวพาไปเบิ้งแล้วค่อยกลับบ้านกันค่ะ
อืม
อืม นี่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้พี่น้องมาลีออกอยู่ค่ะ เออ ลีออกอยู่ไกลไกล สามดอก โอ้โอ้ อืม อยู่สำเร็จเนาะเป็นเอา นี่ค่ะ อืม อืม อืม
อืมไป
พี่น้อง สามดอก นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งค่ะอืมกำลังงาม หนึ่งดอกขางามคักบ่ค่ะ งามเนาะอีกดอกหนึ่งค่ะอืมอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่อึ๊บ สองดอก นี่เนี่ย
นี่พี่น้องเห็ด
กำลังงามพี่น้อง หนึ่ง สองเห็นบ่เห็นเริ่มกรอบแล้ว มันเสียบ่ใหญ่ดิเนี่ยมันบ่เอาไปโลด มันสิน้อย พูดนะ ไม่หน่อยดิ ยิ้มเอา พี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปตัดค่ะดูพี่น้องงามงามโอ้ย
นี่
ตกให้นะซะ สองเดี๋ยวอีกดอกนึง สาม
เหลืองามื
อ ม กำลังสวย เห็ดทางนี่ขาตันดีดี เพิ่นอุดมสมบูรณ์ดีนะ
ได้
นี่พี่น้องงามงามค่ะในหูดำก็สิได้นั่นได้ค่ะขี่รถลัดกัน พูดนะ เดี๋ยวเขาไปตัดเนาะค่ะ เห็ดสมบูรณ์เนาะค่ะแบบนี้พูดนะ งามเฮียงค่ะ เมื่อนะพี่น้อง ย่างมากลายไปแล้วที่ค่ะรอบนึงแล้วค่ะพูดนะเพอเวอร์ยุสุจึงยังไม่เห็นเลยค่ะนี่มีสองดอกอยู่ค่ะนี่ หนึ่งดอก อืม ยันเพิ่นยุดเสร็จแล้วค่ะ เออสองดอกค่ะ โอ้หนึ่ง สอง พี่น้องค่ะ สามพี่พี่น้องเพิ่งน้องพี่กับมีค่ะ มาค่ะ สี่ไอ้สามดอกค่ะ หนึ่งสอง สามค่ะดอกที่สาม ไปค่ะปนน้ำงามพี่น้อง
นี่เห็ด
อืมพี่น้องดอกนึงแกนดีค่ะ มันเกิดอยู่ร่องน้ำ อืมอีกดอกนึง อืม อืม ค่ะ ดอกงามงาม นะดอกน้อยๆเพิ่นนะค่ะ เต็มเลยเนาะพี่น้อง
จงไว้กันครับ
จงไว้ก่อนค่ะ ทั้งสี่นั่นเนี่ยงามคักนี่นะ โอ้
นี่ครับพี่น้องจุ่มหนึ่ง
พุ่นนะปัดให้พี่น้องเบิ่งกัน
อืม นี่
พี่พี่น้องลามมาหมดเลยค่ะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ อืมกำลังงามมาเถอะนะ เพิ่นซุ่มดี อ่อนดี ตันดี โอ้ ทองห้อง <laughs> สวยแล้วค่ะ มันเลาะหลายธงเนาะพี่น้อง ถ้าเขาตัดต่อนี่ บึดเดี่ยวหนึ่งเด้อค่ะแต่ว่า ไอ้เบื้องหลังนี่ จะธงพวกเนี่ยเธอเนาะนะ พูดพี่น้องอีกอ่ะมันหมดเด้อค่ะ อืม อืม เออ เออ อืม
ได้ครับ
บ่เอาก็ได้ อืมค่ะ
นี่
อืมดอกน้ำนี่ ขากันเนี้ย น่ะ อ
อืมไปื
ม
ต้นเกิดยืงเทิง
เห็ดออกเรื่องสิเนาะ ออกอยู่ที่จีบอีหลี ค่ะพี่น้อง
เห็ดหนังเธอเป็นสิ
โอ้พี่น้องเบิ้งค่ะ เห็นปะค่ะน่ะ
อืม
<laughs> โอ้งามนี่เถอะเอา โอ้ย ก็นึกว่าเพิ่นจะขาสั้นๆดูพี่น้อง สามดอกค่ะ
ไป ดีดี
พี่น้องเบิ้งตัดคักกัน งาม ดอกงามครับ ค่ะ
อยู่
เกิดที่นี่ล่ะ เนี่ยจะมาเกิดที่นั่นนี่ ที่ว่าเกิดที่ใดอยู่นั่น เด้อืมเกิดอยู่ลุ่มบนเลยเหรอ ที่นี่เด้ก็เกิดเด้เกิดอยู่เห็นบ่
ใช่
ออกแล้ว
ของเก่าเธอป่ะ
ของเก่าเพราะว่ามันจะมีเสื้อ อืม นี่ สอง เห็ดตรงนี้จะงามแล้วค่ะมีกบลูกค้าไหมเขาต้องเอากบลูกค้าหน่อย
อืม
พี่น้องเมื่ออันนี้นะ อืม อืม อ๋อ นี่ค่ะคุณน่ะ
อืม
เห็นปะสิงามจังวะ เห็ดตรงนี้เพิ่นสิงามงามมึงดูพี่น้อง คุณน่ะ ขาเป็นขา
เดินไป
เอาไม้ไม่เกิดปกไว้อีกแล้วเถอะมันเกิดดีตรงนี้ อ๋อก็อยู่ส่วนนี้อีหลี มันอื่นก็บ่ออก มีไฟอีกมั้ย
เก็บไปปลูกไว้ครับ
มีไฟค่ะ เอาเป็นซุ่ม
อืมเบิ่งเห็ดเฮา
คุณน่ะมึงดูพี่น้อง ขอได้ละ
คุณ กลางน้ำ
อืม กายงามนะเธอเนาะ คุณน่ะ ข้างในสินะ อืม อืม นี่ มาค่ะ
อันซ้อนนี่
สอนบ่ <laughs> สอนบ่เธอ เก็บไปน้ำกันกันยังอ่อนสอนอยู่นะฮะนี่เนาะ อืม เนาะ
อืม
นะคะยุคนี้นะฉันอ่อนสอนดอกนี่เนี่ย ดงนั่นดงนั่นต้องดอกง่ายเนาะเธอเนาะ พูดนะดูค่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะสาวเฉิมกับเสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องนี่แหละค่ะไอ้อหย่างก็ล่ะ ไอ้พาพี่น้องกัน
เราเก็บเห็ด
รอเก็บเห็ดก่อนค่ะแล้วก็มาตาหาน้องใหม่ก็รอเก็บเห็ดต่อบัดนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าสวนข้าวโพดพุ่นละบัดนี้เพิ่นโทรมาบอกว่าข้าวโพดแก่ละมื้อนี้บ่เอามาไปขายว่าซั่นค่ะสิไปเหมาสวนข้าวโพดเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเบิ่งเห็ดเฮาพุ่นน่ะ นี่ล่ะค่ะผลงานของมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิไปเอาฟืนข้างหน้านี่ก่อนเอาฟืนกลับบ้านมาต้มน้ำใหม่น้ำค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเถอะไปเอาฟืนเถอะเอาฟืนเมื่อน้ำค่ะพี่น้อง เอามาตะพุ่นล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้เอารถกลับมามาตะฟืนเฮาเด้อค่ะ ก็ยังเอามาตะปาละเฮามาฝากไว้นี่ซื่อๆมันเอาเมื่อบ่ได้ค่ะ อืมง่ายขึ้นด้วยล่ะเถอะ ง่ายอันตะโกะขึ้นบ่ น่าลองง่ายได้บ่ ไปสนะค่ะกลับบ้านได้ฟืนดนหนึ่งมาต้มน้ำใหม่ละค่ะ กลับบ้านก็พี่น้องพูดนะค่ะตรงน้ำบ้านเสาเสริมเนาะค่ะบริเวณน้องหาเห็ดก็จะหาน้ำกกยุคาตามน้าปังสิเด้อค่ะไปทุกที่พี่น้อง ไปทั่วค่ะ ผู้ลางคนมันก็ว่าอ้าวก็เกิดอยู่นี่ผู้ลางคนมันก็ว่าผู้มันเคยเก็บมันก็รู้อยู่ดอกเนาะเถอะเนาะ บางมองว่าเป็นแต่เกิดก็เกิดค่ะ นี่ของชลประทานมันก็สูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาเนาะค่ะ โอ้มันเข่าหรือหญ้าล่ะเธอนี่บ่หญ้าพันธุ์นี่บอกเธอว่าจะปลูก อืมไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้สักนี่แหละค่ะถ้าเสริมกับนายหูดำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะถ้าเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ